เครื่องดนตรีที่เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นแล้วก็รู้จักนั่นก็คือระนาดค่ะ ระนาดเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นเครื่องดนตรีที่วิวัฒนาการมาจากกรับนะคะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขาใช้ไม้ตีใช่ไหมคะให้เกิดเสียงหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไม้เนี่ยมาวางเรียงกันบนรางค่ะโดยใช้เชือกร้อยให้เป็นเครื่องเดียวกันนะคะก็เป็นตัวระนาดนั่นเองแล้วก็ใช้ไม้ตีก็จะเกิดเสียงสูงเสียงต่ำลดหลั่นกันออกไปนะคะแล้วก็มีการว่ามีการวิวัฒนาการพัฒนากันมาเรื่อยๆนะคะจนกลายเป็นระนาดที่มีสองชนิดก็คือระนาดทุ้มแล้วก็ระนาดเอกค่ะ ระนาดที่หลายคนคุ้นเคยก็คือระนาดเอกนั่นเองเนื่องจากว่าหลายคนคงเห็นจากเรื่องโหมโรงต้องบอกว่าภาพยนตร์โหมโรงเนี่ยทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมาสนใจใส่ใจเครื่องดนตรีระนาดเอกแล้วก็หัดเรียนหัดตีกันน่าชื่นใจจริงๆก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะรู้จักเครื่องดนตรีไทยแล้วก็มาหัดเล่นเครื่องดนตรีไทยกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเสียงเพลงให้สมาธิแล้วก็ให้เรื่องราวที่ทำให้คนเราเนี่ยเกิดความรักในเสียงดนตรีได้เหมือนกันไม่แพ้เครื่องดนตรีสากลเลยนะคะ